สวัสดีครับเพื่อนชาวเฟซทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถแชมป์304มานำเสนอ1คันนะครับตัวนี้เป็นรุ่นหัวก้มแล้วนะครับเป็นรุ่นตัวใหม่แล้วนะราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 85,000 บาทครับ 85,000 บาทนี่ต่อรองได้ส่งฟรีให้100กิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นรถตัวเปล่าครับไม่มีอะไรนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า180 คันครับนี่ครับล้างอยู่ก็มีครับนะครับ โอเคไปเลย 85,000 บาทครับตัวนี้ราคาย่อมเยา2สูบ35แรงนะครับ2เพลานะ35แรง2สูบครับตัวนี้ครับ ครับ รถราคาถูกๆแล้วก็มีเยอะนะครับคันละ 30,000 40,000 มีหมดครับถูกกว่ารถต๊อกอีกครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ2เพลาครับ304ราคา 85,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรี100กิโลแรกครับมีค่าแนะนำ 3,000 บาทนะครับนะ มันรีวิววนรอบเสาไฟฟ้าไม่ได้ครับวันนี้รถเต็มครับ ถอยมาครับถอยมาถอยมาขับได้ติดได้ทำงานได้ขับเคลื่อน4ล้อได้ครับโอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ